กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านครับ กับผมพลตำรวจเอก ชัชวาลย์ สุขสมจิต ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจ วุฒิสภา ขอนำเรียนเสนอรายงานการพิจารณาศึกษา ของคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจ ดังนี้นะครับ การนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม เป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ประเด็นยุทธศาสตร์ด้านที่หกนะยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งมีเป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญเพื่อปรับเปลี่ยนภาครัฐที่ยึดหลัก ภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชน และประโยชน์ส่วนรวม โดยนำเทคโนโลยีข้อมูลขนาดใหญ่ ระบบการทำงานที่เป็นดิจิทัล เข้ามาประยุกต์ใช้อย่างคุ้มค่า และปฏิบัติงานเทียบได้กับมาตรฐานสากล รวมทั้งมีลักษณะเปิดกว้างเชื่อมโยงถึงกัน และเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วและโปร่งใส โดยกระบวนการยุติธรรม มีการบริหารที่มีประสิทธิภาพเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ และอำนวยความยุติธรรมตามหลักนิติธรรม ซึ่งที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม และกิจการตำรวจสภา นิติบัญญัติแห่งชาติ ได้มีการพิจารณาศึกษา เรื่องการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมไทย เพื่อศึกษาเกี่ยวกับแนวทางการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้สนับสนุนภารกิจของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม โดยพบว่าหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ยังขาดการบูรณาการข้อมูลระหว่างกัน และยังไม่มีหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบในการบูรณาการ สารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม ข้อมีที่ข้อมูลที่มีอยู่ยังไม่ทันสมัย ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ และยังไม่มีกฎหมายรองรับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน ซึ่งคณะกรรมาธิการการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจ สภาสภานิติบัญญัติแห่งชาติจึงได้มีข้อเสนอให้มีการจัดตั้งหน่วยงานกลาง เพื่อจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมไทย เพื่อทำที่กำกับดูแล บูรณาการข้อมูลสารสนเทศระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม โดยให้จะตั้งหน่วยงานดังกล่าวในรูปแบบขององค์กรมหาชนหรือตราเป็นพระราชบัญญัติเฉพาะ ซึ่งสภาแห่งชาติได้ให้ความเห็นชอบกับรายงาน และเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาแล้ว ประกอบกับ ใน การจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมนั้น ทาง กระทรวงยุติธรรมนะครับโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม ก็ได้มีการดำเนินการในการจัดการ ในเรื่องนี้นะครับตามที่ทางกรรมาธิการ ในชุดของสภาแห่งชาติได้ พิจารณาแล้วก็ได้ส่งไปยังรัฐบาล ให้มีการดำเนินการในเรื่องที่ได้ศึกษาไป ทางกระทรวงยุติธรรมโดยสำนักงานกิจการธรรมโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม ก็ได้มีการดำเนินการนะตามพระราชบัญญัติพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติพอศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ได้กำหนดให้คณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติจัดทำแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศกระบวนการยุติธรรมขึ้น เพื่อให้เป็นกรอบนโยบายทิศทางการดำเนินงาน และแนวทางการประสานความร่วมมือ ในการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมให้มีความต่อเนื่องเป็นระบบและเชื่อมโยง รวมทั้งเกิดการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า ซึ่งจะช่วยสนับสนุนและเอื้ออำนวยให้การดำเนินงานยุติธรรมเป็นไปอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพถูกต้องโปร่งใสและเป็นธรรม สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนและสังคมได้อย่างแท้จริง แต่การดำเนินการที่ผ่านมาจากการติดตามของคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจของวุฒิสภาก็พบว่าในแต่ละหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ได้มีการดำเนินการในความพยายาม ที่จะให้มีข้อมูลในแต่ละหน่วยงานของตัวเอง เอ่อโดยมีข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงกับส่วนราชการอื่นๆเพื่อใช้ในงานของแต่ละองค์กรแต่การเชื่อมโยงข้อมูล ในระหว่างของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมนั้นก็ยัง ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทางคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจของวุฒิสภาก็เห็นว่าการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการตามกรอบหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจวุฒิสภาคณะกรรมาธิการจึงได้จัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาและติดตามความคืบหน้าเรื่องการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมฉบับนี้ขึ้น มีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาสภาพ ปัญหาการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมและติดตามการดำเนินการตามรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมไทยของคณะกรรมาธิการการกฎหมาย กระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจของสภาแห่งชาติ รวมทั้งจัดทำข้อเสนอแนะและแนวทางการจัดการสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรมที่เหมาะสมและสอดคล้องกับแผนการปฏิรูป ประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม บัดนี้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาศึกษาเรื่องดังกล่าวเสร็จแล้ว กระผมขอมอบหมายให้ท่านพลเอกไพโรจน์ พานิชสมัย ประธานคณะอนุกรรมาธิการการยุติธรรม เป็นผู้นำเสนอรายงานการพิจารณาศึกษาต่อที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อพิจารณาต่อไปครับผม